หยางเจียง ทำไมถึงหลงรักหยางเจียง หยางเจียงเป็นเมืองสง่างามไกลความกังวล ที่นี่คือสุดยอดแห่งเมืองท่องเที่ยว เที่ยวสนุกสุขใจ ที่นี่มีธรรมชาติสวยงาม น่าตื่นตาตื่นใจ ที่นี่มีเกาะสุดโรแมนติก ทัศนียภาพสวยจับใจ ที่นี่มีอาหารรสเลิศหลากหลาย มีประวัติศาสตร์ด้านวัฒนธรรมทางทะเล นำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์และความรุ่งเรือง ผสมผสานภาคอุตสาหกรรมไว้มากมาย ปลุกพลังแห่งยุคใหม่อย่างไร้ขีดจำกัด มีชีวิตชีวา อุดมสมบูรณ์ เติบโต ในหยางเจียงได้รับความสุขอย่างเต็มเปี่ยม